เมื่อวานแน่นอนครับมีฝั่ง ทนายนะครับอัจฉริยะนะครับผมแล้วก็อาจารย์ปานเทพนะครับได้มีการเขาเรียกว่าอะไรคัดตัวนักแสดงในการจำลองภาพเหตุการณ์ตกบนเรือ เราคิดเห็นว่าไงบ้างอะคุณแซน
อืมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ให้คนสวยๆมาแสดงเป็นแซน
อือฮึ อือฮึ
ก็ขอบคุณตรงนี้ค่ะแต่ว่า กังวลใจอะไรไหมก็กังวลว่าไม่อยากให้เขาต้อง เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันถ้าเกิดเขาจำลองให้แบบเหมือนเหตุการณ์วันนั้นนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุไงคะ
อือฮึ
ใช่ฉันก็แบบกังวล
ครับ
ก็ให้ดูแลความปลอดภัยน้องๆดีๆค่ะ
อือฮึเขาบอกว่ามีการจำลองห้าครั้งนะครับผมแต่ละครั้งก็เปลี่ยนตัวแสดง นะครับผมแล้วคุณได้ไปขอเขาแสดงด้วยไหม
อ๋อขอค่ะแต่เขาไม่ให้
ทำไมอ่ะทำไมพี่ตุ๋ยทำไมทำไมถึงเขาไม่ให้เพราะว่าอะไรอ่ะ
ค่าตัวแพงมั้งครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเห็นเขาบอกว่าเออเออฉันเป็นผู้มีส่วนได้
ทำไมเพราะว่าอะไรอ่ะ
มีส่วนได้เสีย
เสีย
ครับ
ประมาณนั้นแต่ว่า
อาจจะดูแล้วไม่สมเหตุสมผลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าฉันก็เอ๊ะ คือตอนแรกที่เขาบอกว่าจุดประสงค์ของการจำลองเนี่ย
อือฮึ
เป็นเพราะว่าต้องการให้ทุกอย่างเหมือนจริงมากที่สุด
ครับ
ต้องการที่ ทั้งแซนและโมก็คือต้องน้ำหนักใกล้เคียงกันอะไรที่ทุกอย่างต้องเหมือนขนาดนั้น
อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วทีนี้เนี่ยฉันก็เลยแนะนำไปในส่วนของแซนว่าทำแบบนี้สิจะได้เหมือนเหตุการณ์วันนั้น
เออ
แล้วพอเมื่อวานฉันไปฟังจุดประสงค์เขาของการจำลองเหตุการณ์เนี้ยใหม่
อืม
เหมือนกับว่าฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันจับใจความผิดหรือเปล่าก็คือข้อหนึ่งคือ
ครับ
เขาอยากดูว่าโค้ชเปียกหรือเปล่าตอนไปปัสสาวะท้ายเรือหรือว่าเดินไปปัสสาวะได้ไหม
อืม อืม
แล้วตกลงไปจะโดนใบพัดไหม
ครับ
เขาเลยจำลอง
อืม
แล้วใส่ชูชีพจำลองแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าตกไปแล้วโดนใบพัดไหม
อืม
ค่ะ
อืมแต่มันแน่นอนครับพี่ตุ๋ยครับท่านผู้ชมครับมันก็ต้องใส่ชูชีพอยู่แล้วนะครับผมเพราะความปลอดภัย
เวลาเวลาจำลองใส่ชูชีพนะบนความจริงพอใส่ชูชีพพอตกน้ำปุ๊บมันก็ต้องดีดตัวออกไปเจอเพราะมันลอยแต่บนความจริงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ย
อืม อืม
คือวันนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยคือพวกเราไม่ได้เตรียมตัวกับการที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วพวกเราก็ไปเที่ยวไปสนุกกันไม่ได้ บอกตรงว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องกฎหมายเลยวันนั้นว่า
อืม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 
เราไม่ใส่ชูชีพบนเรือเราจะผิดกฎหมายไหมอะไรใดๆมันถึงเกิดอุบัติเหตุค่ะ
อืม อืม
ใช่
โหแล้วก็มีการรื้อฟื้นมาทั้งทั้งเรื่องนี้สองสามปีแล้วนะพี่ตุ๋ยเนาะ
เกือบสามปีแล้วครับยี่สิบสี่
นะครับผม
กุมภานี้
อืมอุ้ยเหมือนครบรอบนะ
สามปีครับ
เหมือนครบรอบนะก็ไม่ไม่ได้หนักใจอะไรเลย ไม่หนักพี่ตุ๋ยครับผมถามเรื่องกฎหมายเลยแล้วกันพี่ตุ๋ยถ้าสมมตินะพี่ตุ๋ยถ้าเราไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ <laughs> เราสามารถรื้อคดีได้ไหม
คือมันเป็นความผิดต่อรัฐนะครับจริงๆถ้าหน่วยงานรัฐพอเขารู้เรื่องว่าอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็ต้องทำหน้าที่ถ้ามีหลักฐานใหม่
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็ เชื่อถือได้ผ่านการสอบสวนมาโดยชอบ
อืม ครับ
มันก็สามารถทำได้ตามกฎหมายมันก็สามารถที่จะ แก้ไขคำฟ้องได้
อืม
นะครับแต่การจะแก้ไขคำฟ้องนั้นน่ะกฎหมายมันมีหลักของมันบอกไว้อยู่นะครับว่าจำเลยต้องไม่หลงข้อต่อสู้หลักฐานใหม่นั้นถ้ามีต้องผ่านการสอบสวนหรือได้แจ้งข้อกล่าวหามาแล้ว
อืม ครับ
ฉะนั้นผมไม่รู้ว่าถ้าถ้าวันนี้มีการทดสอบ
อืม
จะเข้ากระบวนการนี้ได้ไหม
ครับ
ส่วนตัวผมเชื่อว่าทำไม่ได้
อืม
ครับ
แล้วถ้าสมมตินะ ผมเนี่ยอ่ะสมมติสมมติ แม่เนี่ย ไม่ให้รื้อส่วนพ่อเนี่ยอยากให้รื้อ เราต้องเชื่อใครหรือว่าเราต้องฟังใครพี่ตุ๋ย
คือถ้าพูดสิทธิตามกฎหมายในฐานะบิดากับมารดาเนี่ยมันผมไม่รู้คุณพ่อคุณแม่เขาจดทะเบียนสมรสไหม
อ่า ครับ อ่าถ้าสมมติว่าจด
ถ้าจดทะเบียนสมรสก็ต่างคนต่างมีสิทธิ์ที่จะให้ลือก็ก็ทำได้ตามกฎหมายแต่ถ้าไม่จดก็คุณแม่มีสิทธิ์ในในตัวลูกมากกว่าพ่อ
อ่า ครับ
นะครับถ้าพูดถึงตามหลักกฎหมายนะครับแต่พูดถึงตามสายโลหิตอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่าเมื่อความเป็นพ่อเป็นแม่เกิดขึ้นนะฮะ
อืม อืม
ก็สามารถกระทำได้เพราะว่ามันเป็นความผิดต่อรัฐ
ครับ
ครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็ถ้า ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็สมมติว่า เอ่อถ้าเราจดทะเบียนเราก็สามารถทำได้แต่ถ้าไม่จดเราก็แล้วแต่รัฐเลย
ครับ ใช่ครับเป็นเป็นเรื่องที่รัฐเขาต้องดำเนินการอยู่แล้ว
นะ อืม
ครับ
ครับ
แต่ฉันแต่ฉันเชื่อว่าถ้าหลักฐานถึงเนี่ยยังไงคุณแม่เขาก็ เขาก็รื้ออยู่แล้วล่ะค่ะถ้าเกิดสมมติว่าหลักฐานมันพาไปถึงฆาตกรรมเพราะคุณแม่เขาเห็นหลักฐานมาหมดแล้วตอนที่เขาไปแจ้งความข้อหาเลขอะไรบ้างฉันจำไม่ได้พี่ตุ๋ย
อืม อืม อืม
เอ่อหกศูนย์สามปีหกห้า
อืม
ค่ะก็คือว่าเขาไปแจ้งข้อหาฆาตกรรม
ไม่ได้ไม่ได้ให้หวยนะฮะ
<laughs> ไปแจ้งข้อหา
ฆาตกรรม
ฆาตกรรมกับแซนค่ะคุณแม่กับคุณอัจฉริยะเขาไป
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเบรกหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคุณแม่
ค่ะ
กับทนายอัจฉริยะกันมาเราพูดถึงเรื่องแม่หน่อยแม่
คุณแม่
<laughs> คุณแม่เป็นยังไงบ้างครับได้เจอท่านไหมครับ
ได้เจอท่านที่ศาลวันสืบพยานพี่กติกวันนั้นค่ะ
อืม อืม แม่แม่เป็นไงบ้าง
นะแม่น่ารักแม่น่ารักค่ะใช่รักเหมือนเดิมค่ะ
น่ารักเหมือนเดิม นะครับผมมีถามไหมอยากรื้อคดีไหมอยากอยาก
ก็ตามที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์สื่อวันนั้นเลยค่ะ
อืม
คือคุณแม่เขาก็เห็นหลักฐานหมดแล้วที่ อีกฝ่ายออกมากล่าวอ้างว่าเป็นหลักฐานเด็ดคุณแม่เห็นหมดแล้วค่ะ
ครับ อืม
คุณแม่ถ้าเกิดมันเด็ดจริงเนี่ยคุณแม่จะไม่รื้อเหรอคะ
อืม
ใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องง่ายๆคือ
ครับผม
ไม่เกี่ยวกับว่า พวกเราบนเรือเออจ่ายให้แม่เราแม่ก็เลยไม่รื้อ
อืม
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่ใครก็อยากได้ความยุติธรรมให้ลูกทั้งนั้นนะคะ
อืม ครับ
ใช่
อ่ะอีกคนหนึ่งพูดไม่ที่อยากจะพูดเลยคุณอัจฉริยะ ยังไงฮะเขาเล็งคุณอย่างเดียวเลยนะคุณแซนเขาเล็งคุณอย่างเดียวเลยนะ
ก็ เรื่องบางเรื่องความจริงบางอย่างเนี่ยฉันไม่สามารถพูดได้จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดฉันพูดเนี่ย
อืม
ฉันอาจจะต้องไปเข้าคุกด้วยเรื่องอื่น
ครับ
<laughs> คือ ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเขาเล็งแซนแต่ฉันว่าเจ้าตัวทราบดีถึงเหตุผล
อืม ครับผม
ค่ะ
อาจารย์อ่าอัจฉริยะนี่เขาเป็นวิศวะ
วิศวะครับไม่ใช่ทนายความ
อืม
จบวิศวะ
ใช่แต่ว่าเป็นวิศวกรที่รื้ออะไรไม่ดูโครงสร้างเลยเหรอคะ
อุ้ยคุณครับคุณจุดประเด็นนะ <laughs> คุณจะจุดประเด็น
ใช่ไหมวิศวกรอ๋อต้องดูโครงสร้าง
ค่ะ ใช่ต้องดูโครงสร้างนิดนึงว่าจะรื้ออะไรตรงไหนไม่ใช่ไปรื้ออะไรหลักๆก่อนก็ถล่มปุ๊บลงมาสวัสดีค่ะ
อืม <laughs> ราคาเขาบอกว่าเขามีรูปรูปเด็ดๆคลิปเด็ดๆที่จะมาโชว์นี่กังวลไหมคุณแซน พี่ตุ๋ยกังวลไหมว่าจะเป็นรูปคุณแตงโมคลิปเสียงที่อยู่บนเรืออะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้กังวลเนื่องจากว่าเรื่องนี้พูดมาแล้วตั้งแต่เมื่อหลังจากเกิดเหตุได้ไม่นาน
ครับ
แล้วก็ เขาพูดมาตั้งเยอะแล้วแล้วก็ไม่เห็นเปิดมาสักครั้งหนึ่งนะครับผมจำได้ถ้าผมจำไม่ผิดลองไปดูในรายการรายการดังรายการหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเอามาเปิดแล้วมีทนายท่านหนึ่งทนายชื่อดังท่านหนึ่งไปดูฮะ
อืม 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 ครับ อืม
นั่นนะฮะ
ครับ
ก็คือซันไม่ได้กังวลนะคะแต่ซันเป็นห่วงว่าเขาไปเปิดศาลไหนถ้าไป
ต้องไปดูตรงนั้น
อืม
เปิดศาลพระภูมิซันก็คงไม่ได้ไปดูด้วยอะค่ะ
เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าซันเคย
คุณ คุณเพชรเอาอีกแล้วนะท่านผู้ชม
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าซันเคยถามเขาแล้วว่า ไหนคลิปหลักฐานเด็ดเพราะว่ามันเด็ดจริงๆนะคะถ้าเกิดหลักฐานถูกเปิดออกมานะพวกเราทุกคนบนเรือเนี่ยข้อหาฆาตกรรมชัดเจนเลยถ้าเป็นหลักฐานแบบที่เขากล่าวอ้างจริงๆแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าให้รอไปเปิดที่ศาล
อืม อืม ครับ
ล่าสุดฉันไปศาลฉันก็รอว่าเมื่อไหร่เขาจะมาฉันก็ไม่เห็น
อืม อืม
ฉันก็เลยงงว่าศาลไหนเขาไปเปิด
ครับ
ใช่คือยินดีให้เปิดเลยค่ะไม่ฟ้องเราแมนๆคุยกันค่ะคุณลุง
เอาแล้วท่านผู้ชมแมนแมนคุยกันแล้วนะคุณลุงอุ้ยใช้คำว่าคุณลุงด้วยนะแมนแมนคุยกันคุณลุง
ค่ะ ค่ะ
นะ <laughs> ผมชอบจริงๆอ่ะที่จริงเขาไม่ใช่เป็นคนแบบนี้ใช่ไหมเขาต้องเขาต้องฟิตกว่านี้สิ
ใช่ต้องเขาต้องเฟียกันนี้เพียงแต่ว่าต้องคุยกันส่วนตัว
อ๋อถ้าเป็นส่วนตัวนี้เขาฟิตยิ่งกว่านี้
เยอะกว่านี้ฮะเยอะกว่านี้เยอะฮะ
นะครับ
เซนเซอร์อะ
ล่าสุดท่านผู้ชมฮะ TikTok
ค่ะ
เธอเธอไปสร้างงานสร้างรถทัวร์อีกแล้วนะใน TikTok เนี่ยเธอเล่น TikTok นะเราเรามีรูปเรามีภาพไหมนี่ที่ไปแบบเอ้ยต้องใช้นู่นใช้นี่นะคะชาว TikTok ทั้งหลายชาว
อ๋อค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเอ่อยุคนี้ค่ะสื่อมวลชนเนี่ยมีผลต่อความเชื่อของประชาประชาชนมาก
ครับ
คือคุณจะได้ยินอะไรมาก็มาแล้วเนี่ย
อืม
คุณจะใช้หูมาฟังสื่อมวลชนอย่างเดียวไม่ได้จะเสพข่าวอย่างอย่างเดียวไม่ได้ด้วยใช้หู
ครับ
ต้องคิดด้วยค่ะ ใช
เออ่นะครับผม
จำเป็นค่ะ
เนี่ยเหมือน อี พี นี้เกิดมาเพื่อเขาเลยเนี่ยเปิดหัวใจกับยายตัวร้ายนะท่านผู้ชมฮะ อีกรูปหนึ่งรูปถ่ายกับหมา
ค่ะ
ครับผมสื่ออะไรไหมถ่ายกับหมาเนี่ย
เอออยากให้คนที่เพิ่งฟ้องฉันมาว่าฉันไปไปว่าเขาเหมือนหมาเนี่ยเห็นว่าฉันก็ลงภาพกับสัตว์เลี้ยงเป็นปกติธุระ
อืม ครับ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลยอย่าอย่าอย่าคิดไปเองค่ะ
อืมนะครับอ่าอ่าเปิดกว้างให้เปิดกว้างถ่ายกับหมา
ค่ะ
<laughs> รูปรูปนี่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 สามคนเลยนี่อย่างรูปข้างหลังนะครับนี่ถ่ายกับหมา
ค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือหมาที่คุณเลี้ยง
นะคะ ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรครับคุณ
น้องมายาค่ะ
น้องมายานะครับผมอ่ะ พี่ตุ๋ยครับ
ครับ
แน่นอนว่าวันที่สิบแปดนี้ จะมีการจำลองเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นผมเชื่อว่าพี่ตุ๋ยก็ต้องดูคุณแซงก็ต้องดูแน่นอนว่าต้องจับผิดอะไรเล็กน้อยได้บ้างล่ะ
ครับ
ในวันนั้น
ก็คือก็คือดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันสอดคล้องกับข้อเท็จจริงสำนวนในคดีที่พนักงานสอบสวน
อือฮึ
เขามีการทดสอบเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย
ครับ
แล้วสั่งฟ้องคดีที่อยู่ในศาลตอนนี้แล้วเนี่ย
อือฮึ
มันมีอะไรที่มันแตกต่างกันแล้วมันน่าเชื่อถือไหม
อืม
เท่านั้นเลยฮะ
ครับผม
ว่าน่าเชื่อถือไหม
พี่ตุ๋ยวันนั้นได้ข่าวว่าจะมี ดี เอส ไอ ไปด้วยป่ะพี่ใช่ไหม
เห็นเห็นเขาบอก ดี เอส ไอ จะเข้าไปดูแลเฉยๆฮะ
อืมคอยดูคอย
แล้ว คอยดูเฉยๆคอยดูเฉยๆ
ครับผม แล้วถ้าสมมติพี่ตุ๋ยเกิดการสมมติว่าเรามีการจำลองเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วบังเอิญเนี่ยนะฮะ อยากจะแบบ เอาคดีนี้รื้อฟื้นขึ้นมาได้ไหม
ก็ถ้าเกิดว่าเขาจะเอาหลักฐานจากที่เขาจำลองวันนั้นไปนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการก็ต้องเข้าสู่กระบวนการฮะก็ต้องไปเข้าระบบเลยว่าเชื่อถือไหมพิสูจน์ตรวจสอบได้ไหม
เออใช่ใช่อ่าฮะ อืม
มันไปขัดแย้งกับที่เขาพิสูจน์มาก่อนหน้านั้นแล้วไหม
ครับ
แล้วก็ต้องเข้าระบบใหม่ในการแจ้งข้อกล่าวหาคนบนเรือทุกคนมันถึงจะน่าเชื่อถือและมีน้ำหนักศาลท่านถึงจะรับฟัง
อืม อืม
นะครับกระบวนการต้องเข้าตรงนั้นก่อน
คือถ้าโดนก็คือต้องโดนหมดทั้งเรือ
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนเหมือนเริ่มใหม่
ต้องโดนหมดทั้งเรือ เริ่มต้นใหม่
โหยตุ๋ยนานเลยนะ
ใช่แต่ที่เขาพูดมาบอกว่าคุณปอกับคุณโรเบิร์ตทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือคดีตัดสินไปแล้วอันนั้นมันเรื่องหนึ่งแต่ถ้ากรณีนี้เขาพิสูจน์แล้วเขาเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมก็ต้องเริ่มต้นใหม่
อืม โอ้โหใช้เวลาอีก
ครับ
นะครับ
แต่เขาจะพิสูจน์แค่ว่าเสื้อโค้ทเปียกไหมไม่ใช่เหรอคะแล้วก็ดูว่าตรงนั้นน่ะเดินมาฉี่ได้ไหม
บาดแผลเกิดจากอะไร
อืม
หรือว่าตกลงไปแล้วจะโดนใบพัดไหมสาระสำคัญสามอย่างเนี้ยสามารถเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สามารถใช้รื้อคดีได้เหรอคะพี่ตุ๋ย
ผมว่ามันมีน้ำหนักไม่เพียงพอเพราะการรื้อคดีมันต้องมีหลักฐานใหม่ตรงนั้นจะบอกเป็นหลักฐานใหม่แล้วเป็นเรื่องมันอะไรจะพิสูจน์เพราะจริงๆในคดีน้องน้องแซนในในคดีที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
พนักงานสอบสวนเขาสอบสวนพยานหลักฐานเนี่ยตามลำดับมาขั้นตอนสอดคล้องกัน
อืม
กับทุกคนบนเรือ
ครับ
แล้วผมอยากจะเล่าต่อว่าพนักงานอัยการหลังจากส่งสำนวนไปแล้วพนักงานอัยการเนี่ยกรณีที่เขาก่อนจะสั่งฟ้องคนบนเรือณวันนั้นเนี่ยผมจำได้เลยครับว่ามีการเลื่อนการสั่งฟ้องไปถึงสามครั้งเพราะอะไรฮะเพราะมีคนในสังคมณวันนั้นที่มีชื่อเสียงอยู่หลายๆคนนะฮะไปร้อง ไปร้องเรื่องนั้นไปร้องเรื่องนี้ตั้งข้อสงสัยตั้งอะไรจนเป็นเหตุให้พนักงานสอบสวนเนี่ยท่านต้องไปสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนั้นๆตามที่เขาร้องฮะทำมาหมดแล้ว
ครับ
และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าวันนั้นน่ะนักข่าวไปจำลองเหตุการณ์เลยไม่มีใครไปถามไป
อืม
เอ่อไป complain ว่ามันทำได้หรออะไรเพราะว่ามันอยู่ในชั้นขั้นตอนของการสืบสวนค่ะแต่วันนี้มันอยู่ในขั้นตอนของชั้นตุลาการ
ครับ ครับ
อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยมันไม่ใช่ว่าเป็นเวลาของการสืบสวนแล้วมันหมดแล้วค่ะเวลานั้นน่ะ
มันแตกต่างกัน
อืม
ใช่
เมื่อกี้มีคนถามครับพี่ตุ๋ยแซน ตอนที่เอ่อคุณแตงโมเนี่ยนะครับ ไปปัสสาวะท้ายเรือเขาใส่รองเท้าหรือถอดรองเท้าครับ
เขาถอดรองเท้าว่า
เขาถอดรองเท้า
ทุกคนถอดรองเท้าก่อนลงเรือค่ะวันนั้นอะ
คือจะจะเหมือนมีคนเก็บเก็บเก็บไปหมด
ใช่คือวันนั้นก่อนลงเรือทุกคนถอดรองเท้าอะ
อืมเหมือนเวลาเราไปขึ้นแบบเรือสปีดโบ๊ททะเลเราก็ต้องถอดรองเท้าไว้ก่อน
ใช่เพราะว่าเราปีนป่ายไปมาไงคะคือ
อืมอืมอืมเพราะกลัวกลัวมันจะลื่น
ค่ะ
นะครับอืมแล้วจำได้ไหมมีคนถามว่าวันนั้นน่ะเกิดเหตุอะกี่โมง
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนิดๆหน่อยๆใช่ไหมเพราะว่าแต่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคือด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนจำอะไรไม่เก่งเรื่องทางเรื่องจุดอะไรเงี้ยฉันก็ส่ง
อืมอืม
location ที่
อืม
ที่คิดว่าเออเป็นจุดนั้นตรงนั้นนะคะ
ครับ
ส่งไปให้ทั้งเพื่อนทั้งพ่อทั้งตำรวจ
อืมอืม
ส่งไปให้ทุกคนเลยนั่นคือสาเหตุที่ว่า เราไม่ได้แจ้งกับกู้ภัยว่าจุดไหนเพราะว่าถ้าตอบตรงๆฉันจำไม่ได้
อืมอืม
มันมืดแล้วคือเรานอนเล่นมือถือใช่ไหมคะเราไม่ได้โฟกัสว่าเขาจะตกน้ำเราก็เลยไม่ได้
อืมอืม
ดูจุดสังเกตว่ามันคือตรงไหนของแม่น้ำ
อืมอืมอืม
คือพอเราเงยหน้าขึ้นมาทุกอย่างมันคนละแบบแล้วอะแล้ว
ครับ
มันมืดแล้วฉันก็อ้าว ตกตรงไหนฉันก็ ได้แต่คร่าวๆแต่ว่าเรามีหลักฐานตรงที่ว่าจุดตกใน จี พี เอส มันน่าจะแม่นยำกว่า
อือฮึ
ใช่ซึ่งฉันส่งให้หลายคนมากว่าจุดนี้จุดนี้ที่ตก
ครับผม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วหลายๆคนดูใน YouTube ครับพี่ตุ๋ยจะมีแบบเรืออ่าเขาเรียกว่าเจ็ตสกีสามสี่ลำไปด้วยแล้วเขาก็จะมาแบบเอ้ยจับสังเกตว่าเรือเจ็ตสกีเนี่ยจะพาไปไหนหรือเปล่าจะนำไปไหนหรือเปล่า
อ๋อ อ่า เนี่ย เนี่ยนะคะข้อนี้คือเหมือนกับว่าท่านอาจารย์ปานเทพท่านก็ไปจำลองเหตุการณ์มาแล้วแล้วท่านก็ทราบแล้วนี่คะว่าแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำส่วนตัว
ใช่ใช่ใช่ อืม
เป็นแม่น้ำสาธารณะที่ใครก็สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นเรื่องบังเอิญที่ว่าเขาจะมา
ครับ
ขับเจ็ตสกีมาทานข้าวร้านเดียวกันวันนั้นก็เกิดขึ้นได้พวกเราไปทานข้าวพวกเราไม่มีสิทธิ์ว่าคุณห้ามใช้แม่น้ำขับเจ็ตสกีนะคะวันนี้
อืม อืม
มันก็ไม่ได้ค่ะเพราะเป็นที่สาธารณะค่ะ
อืม ครับผม เพราะว่าเขาลื้อมาหมดเลยนะพี่ตุ๋ยไม่ว่าจะเป็นกล้องตัวนู้นตัวนี้เยอะแยะมากมายเลยพี่ตุ๋ย
ก็คือ ที่เขาลื้อมาเนี่ยก็มาจากภาพข่าวเมื่อช่วงน้องเขาเสียชีวิตใหม่ๆกับการสืบสวนสอบสวนในช่วงนั้นของพนักงานสอบสวน
ครับ อืม
ผมมองดูว่ามันเป็นเรื่องเดิมเพียงแต่ว่าเขาตั้งข้อสังเกตหรือตั้งข้อสงสัย
อืม
แต่ก็อย่างว่าถ้าทำได้แล้วมันน่าเชื่อถือมีลำดับขั้นตอนก็ก็ก็ต้องต้องทำไปฮะแล้วก็เอามาพิสูจน์กัน
อืม อืม เคยสงสัยไหมว่าทำไมเพิ่งจะมาเปิดตอนนี้ทำไมถึงไม่มาแบบรื้อตั้งแต่ช่วงเวลาปีสองปีทำไมเคยเคยเคยสงสัยไหม
ฉันก็ยังงงเลยค่ะว่าอยู่ดีๆมารื้อกันตอนนี้ทำไมแล้ว เหตุผลคืออะไร
อืม
ฉันว่าต้องพี่แท็กต้องเชิญเขามารายการแล้วฉันจะได้ทราบด้วย
อุ้ย โอ้ยผมก็พิธีกรตัวเล็กๆน้อยๆเพิ่งจะมาเป็น อี พี นี้ อี พี ที่สองเองพี่ตุ๋ยคุณแซนนะจะให้ผมเชิญรุ่นใหญ่กันก็ไม่ได้นะครับได้ข่าวว่าก่อนจะมาเข้ารายการบอกด้วยนะถ้าจะโฟนอินสามารถโฟนอินมาได้นะ
ใครอยากโฟนอินหรือว่าใครมีข้อสงสัยหรือข้อเท็จจริงที่อยากจะแจ้งเนี่ยโดยเฉพาะคุณลุงเนี่ยโฟนอินได้นะคะฉันแมนแมนพอค่ะคุยกันแบบแมนแมนเนาะ
เธอเนี่ย
ไม่ฟ้องกันนะคะ
เธอนี่คือยายตัวร้ายของจริงนะเดี๋ยวของจริงนะเดี๋ยวจะมีช่วงออนไลน์นะผู้ชมเอาเอาตรงตรงนะอย่าพลาดเลยนะจะมีหลายคำถามนะพี่
ยินดีค่ะ
ครับ
ตุ๋ยครับแบบมาถามนะครับผม
ครับ
แน่นอนว่านี่เดี๋ยวช่วงหน้านะผมช่วงหน้าผมอยากให้คุณเปิดใจหน่อย สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมองคุณแบบขอโทษนะฮะฆาตกรบ้างล่ะ เป็นฆาตกรรมบ้างล่ะนะฮะบางคนเวลาคุณไปนู่นไปเนี่ยผมอยากรู้ความรู้สึกตอนที่คนอื่นมองคุณจะเป็นแบบไหน